ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจสำหรับรีวิวรถยนต์ ข่าวสารและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Proton Saga รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ซีดานที่ยังคงรักษาชื่อเสียงของ Proton ในฐานะรถที่คุ้มค่าเชื่อถือได้และเข้าถึงได้ง่ายในรุ่นใหม่นี้ได้ถูกพัฒนาทั้งด้านการออกแบบ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และครอบครัวในยุคปัจจุบัน ดีไซน์ภายนอกของ Proton Saga สองพันยี่สิบห้า มีการปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าเลดพร้อมไฟ daylight เสริมความทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูโดดเด่นและแข็งแรง เส้นสายตัวถังมีความพลิ้วไหวช่วยเพิ่มความลู่ลมและสร้างบุคลิกที่มั่นใจ Proton ตั้งใจออกแบบให้รุ่นนี้มีภาพลักษณ์ที่สดใหม่และตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่มองหารถครอบครัวที่คุ้มค่า ห้องโดยสารภายในได้รับการปรับปรุงเพื่อความสะดวกสบายและบรรยากาศที่ทันสมัย เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น วัสดุคุณภาพสูงช่วยยกระดับบรรยากาศภายในรถ แผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้ผู้ขับเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี พื้นที่เก็บของที่จัดสรรอย่างลงตัว และระบบปรับอากาศที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านสมรรถนะ Proton Saga สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ที่มีชื่อเสียงด้านความประหยัดน้ำมันและความทนทาน ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น พวงมาลัยมีการตอบสนองที่แม่นยำ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ อีกทั้งยังมีการปรับปรุงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงให้เหมาะกับยุคที่ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและสิ่งแวดล้อม ด้านความปลอดภัย Proton ไม่เคยละเลยและในรุ่น สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มด้วยถุงลมนิรภัยระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลังตัวถังได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อลดแรงกระแทก เพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร สำหรับฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ Proton Saga สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อได้ครบและห้องโดยสารที่ยกระดับความพรีเมียม ทั้งหมดนี้ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ถือเป็นหนึ่งในรถซีดานที่คุ้มค่าที่สุดในเซกเมนต์ Proton Saga สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาโดยเคารพในรากฐานเดิมพร้อมกับการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของผู้ขับยุคใหม่ เป็นรถที่ผสมผสานความประหยัดความปลอดภัยความทันสมัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้ทุกวัน คุ้มค่าและมีดีไซน์ที่ตอบโจทย์ Proton Saga สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่ติดตามรีวิวนี้จาก NK Auto Hub เราจะยังคงนำเสนอข่าวสารและรีวิวรถยนต์ล่าสุดให้คุณได้รับชมอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ